ซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์วันนี้เป็นยังไงบ้างบริการดีไหมคะ
บริการก็ดีครับ
ดีเนาะได้ได้รถสวยถูกใจไหมคะ
ครับ ก็ถูกใจครับ
ถูกใจนะ
ครับ
ดีค่ะลูกค้าขาวันนี้พบกับน้องรัฐที่ซันออโต้เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะวันนี้มาปล่อยรถสวยๆใครที่กำลังเลง Honda City ไว้อยู่รีบๆเลยนะพี่ลูกค้าจ๋าวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะตัวจริงเสียงจริงกันนิดนึงว่าซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างบริการดีไหมนะคะสวัสดีค่ะพี่ธนพลขาซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์วันนี้เป็นยังไงบ้างบริการดีไหมคะ
บริการก็ดีครับ
ดีเนาะได้ได้รถสวยถูกใจไหมคะ
ครับ ก็ถูกใจครับ
ถูกใจนะ
ครับ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสจะแนะนำเพื่อนๆมาซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ไหมคะพี่
ก็ถ้าใครจะซื้อก็จะแนะนำให้ครับ
แนะนำให้นะพี่อย่าลืมแนะนำเพื่อนมานะรู้สึกว่าลูกค้าจะพูดพูดไม่ค่อยเก่งเนาะอ่ะพี่ธนพลขาถ้าเกิดว่าสนใจอ่ะมีเพื่อนสนใจรถก็จะแนะนำมานะแล้ววันนี้พี่พี่จ๋าพี่ได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างจำได้ไหมเอ่ย
ครับ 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 ก็จำได้อยู่ <chuckles>
จำได้อยู่ใช่ไหมได้เยอะเลยใช่ไหมอ่ะ
เออได้
จะทิ้งท้ายแล้วพี่ขาฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยที่กำลังดูอยู่แล้วอยากจะได้รถแนะนำเพื่อนๆหน่อยเข้ามาดูรถซันออโต้เซ็นเตอร์ดีไหมเอ่ย
ถ้าใครสนใจก็มา ซันออโต้ พัทยาเหนือได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ขาขอบคุณค่ะ
ครับโอเค
ขอบคุณค่ะขออนุญาตไมค์คืนค่ะพี่